แล้วรู้ตัวว่าเป็นลุงแก่ๆเนี่ยอายุขนาดนี้ทำไมไม่มีลูกไม่มีเมียกูบอกไม่มีเมียแต่มีลูก
มี
คือแล้วแต่ไม่อยู่กับกูกูยังโสดอยู่กูนอนเหงาไม่มีลูกกอดแบบกอดแทนได้ไหมมันบอกกอดในฐานะลูกใช่ไหมคะ
แสบ
คือกูแบบว่าแบบกูแบบ กูอยากไปโดดน้ำตายอ่ะทำไมกูแก่ขนาดนี้ แม่งแค้นว่ะเหี้ย เนี่ยกูถึงหมั่นไส้พวกยี่สิบกว่าเนี่ยแม่งนั่งแบบอารมณ์ดีแบบโอ้ยกูยังเด็กอยู่เหี้ยมึงแม่งแก่แล้วแบบอีกอีกสิบปีมึงก็ต้องใช้ไม้เท้าแล้วกูยังเย็ดสาวอยู่เลย เฮ้ยพวกมึงด้วยนะเว้ยเดี๋ยวไปเจอกูข้างนอกก็ได้นะเว้ยแม่งหมั่นไส้ว่ะเหี้ยเด็กเปรต แค้นแค้นแบบแล้วแบบแบบแม่งเด็กอ่ะแบบกูอิจฉาแบบ แบบช่วงหนึ่งสอนมหาลัยใช่ป่ะเป็นอาจารย์
อืม
กูเห็นหน้านักเรียนกูกูบอกว่าแบบเจอหน้าก็แบบเออนักศึกษาเอ้ยอาจารย์แบบเหมือนรักนักศึกษาลึกๆกูก็แบบไอสัตว์เด็กเหี้ยกวนตีนทุกตัวผู้หญิงก็แรดเหลือเกินผู้ชายแม่งก็ขี้เก๊กเหลือเกินสัตว์เกรงใจกูบ้างกูแก่กูเงียนพวกมึงแม่งทำเหี้ยอะไรกันเกรงใจอาจารย์หน่อยอาจารย์มีอารมณ์กูกูเก็บอารมณ์เยอะขนาดไหนสุดท้ายกูแม่งกูลาออกกูไม่ทำแม่งเลยงานมหาลัยไม่เป็นแล้วอาจารย์อาจารย์ไอ้เหี้ย มึง คือจริงๆแล้วแบบ ความแก่แม่งแบบว่าไม่ มึงไม่เข้าใจหรอกพวกมึงแทบจะไม่มีใครเข้าใจกูน่าจะแก่ที่สุดในที่นี่อ่ะ แม่งเฮ้ย fuck you fuck you ไอ้พวก ห่วย กูเกลียดพวกมึงชิบหาย แม่งพูดแล้วหงุดหงิดว่ะนี่กูไม่ได้มาเล่าตลกมึงหัวเราะเหี้ยอะไรนะ กูบ่นเด็กแม่งด่ากูลุงลุงลุงกู เออก็เอาเป็นว่าพอไปไปมามาเด็กแม่งเริ่มมีดีกรีความทะลึ่งแม่งก็ถามกูเหี้ยอะไรแรงๆขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแม่งก็บอกว่าเอาจริงๆเหอะลุงอะไร้สมรรถภาพเลยใช่ป่ะ แม่งขึ้นว่ะแม่งเรื่องใหญ่อะไอ้เหี้ยแม่งพูดถึงเรื่องกระเจียวกู กูบอกกูรับประกันว่าของกูตั้งโดแน่นอนอย่างน้อยก็ยกแรก แต่ถ้ากูเอวเคสอะช่วยเรียกรถพยาบาลให้กูด้วยละกันสวัสดีครับ